สำหรับคม Recap วันนี้นะฮะบอกเลยว่าคนไหนที่เป็นแฟนคอซีรีส์ทาง Netflix นะฮะต้องไม่พลาดเพราะล่าสุดเนี่ยสำหรับซีรีส์ที่เป็นภาคต่อนะฮะกำลังทยอยปล่อยออกมาให้ได้ชมกันแล้วล่าสุดนะครับมีข่าวแว่วๆว่าซีรีส์ชื่อดังนะครับกำลังจะออกอากาศให้ชมกันแล้ว เป็นยังไงบ้างติดตามกับคม Recap ครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกฮะกับ Wednesday ซีซั่นสองครับผมจากกระแสความปังของซีรีส์น้องวันพุธทำให้ Netflix เนี่ยต้องออกซีซั่นสองกันเลยทีเดียว ว่าไม่ได้ฮะเพราะว่าหลังจากเปิดตัวไม่กี่วัน ซีรีส์แนว dark fantasy อย่าง Wednesday เนี่ยก็ดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียว ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองคนไหนที่ไม่ได้แต่งตัวแบบเธอนะฮะก็ถือว่าพลาดมากๆเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยดัดแปลงมาจากการ์ตูนชื่อดังที่มีชื่อว่า Addams Family นั่นเองฮะทุกคนเป็นครอบครัวสุดหลอนแสนพิสดารฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้นำลูกสาวคนโตของตระกูลอดัมอย่าง Wednesday เนี่ยมาเป็นตัวเอกของเรื่อง และก็ปรับให้เส้นเรื่องนี้มีความลึกลับซับซ้อน อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วในซีซั่นก่อนหน้านี้ครับและแน่นอนว่าน้องวันพุธเนี่ยเขาจะกลับมาทำให้ Netflix เนี่ยประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่า Wednesday ซีซั่นสองนั้นจะไม่เปิดเผยมาบอกว่าจะออกอากาศวันไหนนะฮะ แต่ trailer ที่ออกมาเนี่ยทำให้หลายคนนั้นจับตามองอย่างมากครับ มาตอนที่ซีรีส์หนึ่งเรื่องนะฮะที่หลายคนนั้นจับตามองกันอยู่นั่นก็คือ Squid Game ซีซั่นสองนั่นเองฮะที่เพิ่งเปิดตัวนักแสดงในเรื่องนี้กันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอิมซีวาน คังฮานึน พักซองฮุน และก็ยังดงกึนนั่นเองครับรวมถึงนักแสดงจากซีซั่นแรกด้วยนะฮะที่จะมาสร้างความประทับใจและก็ความเดือดกันต่อไปนั่นเอง และนอกจากนี้ฮะยังมีเรื่องของ Bridgerton ซีซั่นสามครับที่ครั้งนี้เนี่ยถึงคิวของ Penelope Colin และก็ยังมีเรื่องของ Emily in Paris ซีซั่นสี่ด้วยนะฮะที่ประกาศ comeback แล้วทุกคนก็สามารถรอรับชม costume สุดปังกันได้เลยนะฮะจากซีซั่นนี้เพราะ confirm แล้วครับว่าซีซั่นใหม่มาแน่ และก็ยังมีการกระซิบบอกว่าทริปนี้นะฮะเอมิลี่จะพาแฟนๆนั้นบินลัดฟ้าถึงกรุงโรมเลยทีเดียว และทุกคนครับนี่ก็คือซีรีส์สี่เรื่องนะฮะทาง Netflix นะครับที่บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดนะฮะคนไหนนะครับที่กำลังติดตามอยู่บอกเลยว่ากดไลค์รอกันได้เลยทีเดียวครับสำหรับ อี พี หน้านะฮะคม Recap ของเราจะมา recap ซีรีส์เรื่องอะไรอีกนั้นต้องติดตามนะฮะถ้าเกิดว่าไม่คมฟรีไม่พูดครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ